ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับแล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สอง สามครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงแค่อย่าใจร้อนครับแล้วก็ให้ใจเย็นนิดนึงแล้วก็มี mindset คุณหน่อยรับรองเกือบทุกด้านดีมากแน่นอนครับใจเย็นเลยใจร้อนหน่อยครับ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่นะครับขอเพียงแค่คุณนะครับถ้าอยากให้เกือบทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยพูดจาให้ดีและไม่ผิดศีลห้าครับแล้วจะดีเองนะครับแต่เสียอยู่นิดนึงตรงที่ศีลห้ามีความบริสุทธิ์นิดนึงครับมาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดสามนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมนะครับมันก็ มีอะไรที่อาจจะพอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เครียดง่ายแล้วก็ มีระเบียบในเป้าหมายนิดนึงเด็ดเดี่ยวในเป้าหมายหน่อยมีความผู้นำหน่อยรับรองดีพอตัวเช่นเดียวนะครับเด่นเช่นเดียวกันนะครับก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะตีระหว่าง ไพ่ ชุดไหนเด่นที่สุดนะครับหนึ่ง สอง สามอาจารย์ขออนุญาตตีให้ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับเพราะมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ไพ่มีไพ่ดีมากเกือบหมดเลยครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอนี่ สวัสดีครับ